เหตุการณ์อุทกภัยที่ผ่านมาครั้งล่าสุดนะครับเกิดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องใน สี่ อำเภอของจังหวัดสมุทรปราการ ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหานิคมอุตสาหกรรมบางปูเนี่ยซึ่งมีพื้นที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับก็จะประกอบไปด้วยคลองด้านทิศเหนือจะเรียกว่าเป็นคลองหกส่วนและด้านทิศตะวันออกจะเรียกว่าเป็นคลองลำสลัดส่วนทางด้านทิศใต้จะเป็นคลองชายทะเลหรือเป็นคลองชลประทาน ซึ่งคลองชายทะเลเนี่ยจะเป็นคลองที่รับน้ำจากพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการมวลน้ำที่ฝนตกในสี่อำเภอก็จะพาดผ่านเพื่อลงทะเล เราประเมินว่ามีมวลน้ำประมาณสองล้านลูกบาศก์เมตรก็บวกกับน้ำที่อยู่ภายในพื้นที่ร่วมกันแล้วน่าจะประมาณสามล้านลูกบาศก์เมตร
คือตอนแรกอ่ะเราไม่รู้เลยว่าเราจะควบคุมระดับน้ำได้ยังไงนะครับเราก็เลยเริ่มออกแบบระบบขึ้นมาว่าเราต้องดูระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นว่ามีอัตราความเร็วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อันที่สองคือเราต้องรู้ว่าปริมาณน้ำฝนน่ะมีความเข้มข้นของน้ำฝนตกลงมาเท่าไหร่ถ้าเราเฝ้าระวังและมอนิเตอร์สัญญาณปริมาณน้ำกับปริมาณน้ำฝนนะครับมันก็ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำให้ลดลงได้เราก็เอาตัวเช็ค sensor นะครับวัดระดับน้ำกับวัดปริมาณน้ำฝนเนี่ยไปเชื่อมโยงกับระบบ SCADA ของทางการนิคม
เทคโนโลยีที่เดลต้าได้นำมาเป็นระบบเฝ้าระวังระดับน้ำระบบเดิมๆเนี่ยเราจะวัดแค่ปริมาณน้ำฝนเท่านั้นเองแต่วันนี้เราจะรู้ว่าระดับน้ำในคลองมันสูงขึ้นขนาดเท่าไหร่เทียบกับระดับน้ำภายในของนิคมข้อมูลจะถูกส่งมาให้กับทางเจ้าหน้าที่เพื่อตัดสินใจในการพร่องน้ำระบายน้ำแจ้งเตือนไปยังหน่วยงานชลประทานในพื้นที่โดยเราจะสามารถรักษาระดับน้ำภายในคลองลำสลัดได้
ในหนึ่งเสาครับจะประกอบไปด้วยตัว sensor วัดระดับน้ำโดยการกำหนดว่าฐานของน้ำเนี่ยจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดตรงไหนและเรานับจากจุดนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาว่าสูงระดับที่เท่าไหร่แล้วเป็นจุดอ้างอิงตัววัดระดับน้ำฝนนะครับมันจะเป็นกระเดื่องซึ่งในตัวกระเดื่องเนี่ยกระเดื่องหนึ่งทีก็จะบอกว่าปริมาณน้ำฝนประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ซี ซี ที วี มันจะมีตัวไม้บรรทัดวัดนะครับว่าตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยที่เป็นค่าจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ค่ากี่เซนติเมตรทุกเสาอะเราต้องมีตัว controller พี แอล ซี นะครับแล้วก็ต้องมีตัว router สี่จี ตัวนี้จะส่ง Data ขึ้น Cloud Cloud ของ Delta เนี่ยก็จะมีข้อมูลอยู่เราก็เอา Data ไปแจ้งสถานีน้ำสูบที่บริเวณใกล้เคียงที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบเอ็ด สถานีเนี่ยมันจะเป็นศูนย์รวมของ SCADA ของทางการนิคมเองซึ่ง SCADA ของทาง Delta Campus เนี่ยก็จะลิงก์ข้อมูลเนี่ยไปที่ SCADA ของการนิคมเพื่อที่ให้ปั๊มอ่ะแต่ละปั๊มอ่ะสูบน้ำให้ทัน ในข้อมูลของ Cloud เองเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปทำระบบ เอ ไอ เพื่อที่จะให้โฟกัสล่วงหน้าได้ว่าอีก สิบห้า นาทีข้างหน้าเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อนาคตเราก็ควรจะต้องมีการประเมินข้อมูลการพยากรณ์เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ว่าก่อนที่ฝนจะตกมวลน้ำระดับขนาดนี้เราต้องเพิ่มกำลังการสูบเท่าไหร่เพื่อจะพร่องให้รับมวลน้ำตามพยากรณ์ได้ในฝนรอบต่อไปนะครับมันก็เป็นการบริหารเชิงพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น